เปิดประวัติ องซองอู แฟนหนุ่มแห่งชาติพร้อม ห้า สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ ถ้าหากพูดถึงชื่อนักแสดงหรือศิลปินแถวหน้าของวงการของเอเชีย เชื่อว่าจะต้องมีชื่อของ องซองอู หรือ พี่องของแฟนๆ ชาวไทยติดอยู่ในโผอย่างแน่นอน องซองอู ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากทั้งในและนอกประเทศ ด้วยความสามารถโดดเด่นในผลงานทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือการแสดง ซึ่งนับเป็นข่าวดีต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อ SOLEU Entertain SoU Entertain ผู้จัดคุณภาพของประเทศไทยได้ประกาศจัดงานแฟนมีตติ้ง O N G S E O N G W U F A N M E E T I N G น้อยกว่าคำมองมากกว่า in Bangkok ที่จะพาพี่องค์มาพบกับ ดับเบิลยู อี แอล โอ ชาวไทยอีกครั้งในวันเสาร์ที่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ไอเดียไลฟ์ บราโว บี เค เค วันนี้เราขอพาทุกคนมาพบกับ ห้า สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้กับหนุ่มคนนี้ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามกันได้เลย หนึ่ง จุดเริ่มต้นเส้นทางการเติบโตในวงการบันเทิงเส้นทางในวงการบันเทิงขององซองอูเริ่มต้นด้วยการเข้าแข่งขันในโปรดิวหนึ่งร้อยหนึ่งรายการ Survivor ชื่อดังจากประเทศเกาหลี ซึ่งในรายการนี้เขาได้พิสูจน์ความสามารถงัดทุกศักยภาพจนคว้าอันดับที่ ห้า มาได้และได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงวันหน้าวันหลังจากเปิดตัววงวันหน้าวันก็ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย และได้ชื่อว่าเป็นบอยแบนด์ที่ดีที่สุดดวงหนึ่งของเกาหลี สอง เพชรเม็ดงามของวงการการแสดง องซองอูถือเป็นศิลปินที่ครบเครื่องที่สุด เพราะนอกจากการร้องเพลงแล้วฝีมือการแสดงของเขาก็โดดเด่นเช่นกัน เริ่มด้วยผลงานแจ้งเกิดอย่างเรื่อง At eighteen ซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นในช่วงอายุ สิบแปด ปี และยังมีผลงานคุณภาพให้แฟนๆ ได้รับชมอย่างต่อเนื่อง อาทิ เช่น More Than Friends Life is Beautiful และสำหรับผลงานเรื่องล่าสุดซึ่งองซองอูรับบท เป็นตำรวจหนุ่ม คังฮีชิก ในซีรีส์เรื่อง Strong Girl น้ำซุนนั้นก็ได้รับการยอมรับจากแฟนๆ ให้เป็นหนึ่งในบทบาทที่ดีที่สุดของเขา สาม การันตีความสามารถด้วยรางวัลอันทรง ด้วยความสามารถด้านการแสดงที่ยอดเยี่ยม เขาได้รับสองรางวัลใหญ่จากงานประกาศรางวัล Korea Drama Award ประจำปี สองพันสิบเก้า อันได้แก่รางวัล Best New Actor Award และรางวัล Hallyu Star Award จากผลงานแจ้งเกิดอย่าง At eighteen และซีรีส์เรื่องเดียวกันยังทำให้เขาคว้ารางวัล Most Promising Actor จากงานประกาศรางวัล Star Hub Night of Star ประจำปี สองพันสิบเก้า และรางวัล Rookie Actor Award จากงานประกาศรางวัล Asia Artist Award ประจำปี สองพันสิบเก้า มาได้อีกด้วย นอกจากนี้องซองอูยังได้รับรางวัล New Wave Award จากงานประกาศ รางวัลแกรนเบลอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบสอง จากผลงานภาพยนตร์ Life is Beautiful ถือเป็นการการันตีความสามารถและพรสวรรค์ด้านการแสดงของเขาอย่างชัดเจน สี่ Boyfriend Material สมฉายาแฟนหนุ่มแห่งชาติ นอกจากความสามารถทางด้านการร้องเพลงและการแสดงของเขาที่เป็นที่ประจักษ์แล้ว องซองอูยังเล่นเครื่องดนตรีเป็นอีกด้วย โดยเขามี skill การตีกลองที่นับว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น เขายังชื่นชอบการถ่ายภาพด้วยเรียกว่าคุณสมบัติครบถ้วนสมกับฉายาแฟนหนุ่มแห่งชาติของแฟนๆจริงๆ ห้า การกลับมาพบเจอแฟนๆชาวไทยอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นการรับใช้ชาติ พร้อมทุ่มเต็มที่กับงานแฟนมีตติ้งสำหรับงาน O N G S E O N G W U F A N M E E T I N G น้อยกว่าคำมองมากกว่า in Bangkok เป็นการกลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครั้งแรกหลัง จากเสร็จสิ้นการรับใช้ชาติและยังเป็นการเยือนประเทศไทยในรอบ ห้า ปีอีกด้วยงานนี้พี่องค์สัญญาว่าทุ่มสุดตัว เตรียมขนโชว์ที่ทางสนุกและสุดพิเศษมาให้แฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะพร้อมสร้างช่วงเวลาแสนประทับใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขร่วมกัน สำหรับใครที่คิดถึงพี่องค์สามารถซื้อบัตรได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน The Concert เท่านั้น ราคาบัตรเศษ หกพันเก้าร้อย ส่วน สี่พันห้าร้อย เศษ สามพันเก้าร้อย ส่วน สองพันห้าร้อย บาท ราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าบัตรพลาสติก พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรโซน A จะได้รับสิทธิ์ All High Touch ทุกที่นั่งสำหรับผู้ที่ซื้อบัตร โซน B C และ D จะได้รับสิทธิ์ All High Buy ทุกที่นั่งอีกทั้งพร้อมลุ้นสิทธิ์เป็นผู้โชคดี เพียงซื้อบัตรตั้งแต่วันนี้ลบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเท่านั้น ขอบคุณรูปภาพจากแฟนเทจิโอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม C O M E O N G เครื่องหมายสี่เหลี่ยม C O M E O N G ขีดล่าง in ขีดล่าง B K K เครื่องหมายสี่เหลี่ยมองซองกุเครื่องหมายสี่เหลี่ยม O N G S E O N G W U เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Y O เครื่องหมายสี่เหลี่ยม W E L O เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F A N T A G I O เครื่องหมายสี่เหลี่ยม S O L E U E N T เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอัลลาบูดคอนเทนต์